ยังดูพระเจ้าอธิบายนะอย่างความชรามรณะเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายก็ชรามรณะเป็นอย่างไรเล่า ความแก่ความคล่ำคล้าความมีฟันหลุด ความมีผมหงอกความมีหนังเหี่ยว ความสิ้นไปสิ้นไปแห่งอายุ ความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลาย ในสัตว์นิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นนี้เรียกว่าชรา การจุติ นะความเคลื่อนการแตกสลายการหายไปการวายชีพการตาย การทำกาละ การแตกแห่งขันธ์ทั้งหลายการทอดทิ้งร่าง การขาดแห่งอินทรีย์คือชีวิตจากสัตว์นิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นนี้เรียกว่ามรณะ นะ อธิบายแม้กระทั่งตายเนี่ยเป็นยังไง และความตายของพระเจ้านี่อธิบายทุกภพเลยนะ เนี่ยที่ท่านบอกจุติการเคลื่อนแตกสลายการหายไป นี่ไม่ได้พบมนุษย์อย่างเดียวนี่ทุกภพเลย <coughs> นะ มรณะชรานี้ด้วยมรณะนี้ด้วยย่อมมีอยู่ดังนี้นี้เรียกว่าชราและมรณะ อืม อ่าเรา เราลองไปดูศัพท์อีกสองอันนะ หน้าหกสิบเก้า นะ หน้าหกสิบแปดต่อหน้าหกสิบเก้านะ หกสิบแปดย่อหน้าท้ายเนี่ย บอกภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งชรามรณะว่าเป็นอย่างนี้ เหตุเกิดของชรามรณะเป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือชรามรณะเป็นอย่างนี้รู้ทั่วถึงข้อปฏิบัติให้ถึงสัตว์รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะสี่แง่มุมนี้นะ ของชรามรณะ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ในการใด ในการนั้นความรู้นี้ของอริยสาวกนั้นชื่อว่า ญาณในธรรมความรู้ในธรรมเรียกว่าธรรมญาณ นะได้ศัพท์อีกอันละธรรมญาณ คือความรู้ ในอริยสัจสี่ ความรู้อริยสัจสี่ในส่วนของชาติชรามรณะ ภพอุปทานตัณหาเวทนาอะไรก็ตามทั้งสายปฏิจจะ รู้สี่มุมนี้ นะ ใครรู้สี่มุมนี้คนนั้นมีธรรมญาณ ญาณในธรรม แล้วอีกคำหนึ่งก็คือ อันวยญาณ ญาณในการรู้ตาม <coughs> ถ้าโยมเนี่ย นำความรู้อันนั้น ไปสู่นัยยะอันเป็นอดีตและอนาคต ว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งชรามรณะ นะ เหตุเกิดความดับวิธีดับ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกท่านก็ได้รู้อย่างยิ่งแล้วเหมือนอย่างที่เราได้รู้อย่างยิ่งแล้วในบัดนี้ เพราะนั้นโยมนึกได้เลยว่าที่พระสาวกทั้งหลายในอดีตเขารู้กันเนี่ยก็รู้เหมือนอย่างฉันนี่แหละ ที่รู้ณบัดเนี้ย ก็คือรู้ตรงเนี้ยรู้ธรรมญาณตรงนี้ นะ รู้ความรู้ตรงนี้ แล้วเราเริ่มเอาธรรมญาณเนี่ยนะ ไปใช้ในนัยยะอดีต แล้วก็เอาไปใช้ในนัยยะอนาคตว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตจักรู้ยิ่งซึ่งชรามรณะเหตุเกิดความดับวิธีดับ ในอนาคต พระอริยบุคคลพระอรหันต์ในอนาคตเขาก็รู้อย่างที่เรารู้ปัจจุบันนี่แหละ นะ ความรู้อันเนี้ยของอริยสาวกนั้นชื่อว่า ญาณในการรู้ตามเรียกอันวยญาณ นะ อ่าได้อีกศัพท์หนึ่งแล้วนะ <coughs> ภิกษุทั้งหลาย ญาณทั้งสองคือธรรมญาณ คือญาณในการรู้สี่แง่มุมของแต่ละสายปฏิจจสมุปบาท และ อันวยญาณ ญาณในการเอาไปเทียบเคียงความรู้ในปัจจุบันเนี้ยอันเป็นในอดีตและอนาคต ความรู้เหล่านี้ของอริยสาวก เป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ผ่องใสในการใด ภิกษุทั้งหลายในการนั้นเราเรียกอริยสาวกนั้นว่า ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิ <coughs> ทิฏฐิแปลว่าความเห็นคือสมบูรณ์ด้วยความเห็น ไม่ใช่ ทิฏฐิแบบภาษาไทยเรานะสมบูรณ์ด้วยความยึดมั่นถือมั่นนะ <laughs> อย่างนี้ ทิฏฐิแปลว่าความเห็นเป็นคำกลางๆนะ สมบูรณ์แล้วด้วยทัศนะ ผู้มาถึงพระสัทธรรมนี้แล้ว ผู้ได้เห็นอยู่ซึ่งพระสัทธรรมนี่เป็นชื่อของพระโสดาบันทั้งสิ้น โยมจะไปเจอชื่อเหล่านี้ในพระสูตรต่างๆอีกเยอะแยะมากมายซึ่งพระตถาคตจะใช้ชื่อเหล่านี้แทนความเป็นโสดาบัน เมื่อเจอชื่อเหล่านี้ให้รู้เถอะว่า คุณสมบัติที่พระเจ้าตรัสณตอนนั้นสำหรับผู้มีชื่ออย่างนี้คือคุณสมบัติพระโสดาบันเหมือนกัน นะ ผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยญาณอันเป็นเสขะ นั้นพระเสขะบุคคลก็คือตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป นะเรียกเสขะบุคคลผู้ยังต้องศึกษา ตกกระแสแล้วนะแต่ก็ยังต้องศึกษา นะโสดาบันสกทาคามีพระอนาคามี เป็นผู้ยังต้องศึกษา เรียกเสขะบุคคล พระอรหันต์ผู้เดียวเท่านั้นที่เรียกว่าอเสขะบุคคลก็คือไม่ต้องศึกษาแล้วบุคคลผู้ไม่ต้องศึกษาแล้ว จบกิจแล้ว หรือชื่อว่าผู้ประกอบแล้วด้วยวิชาอันเป็นเสขะ คือความรู้ อันทำให้เป็นเสขะบุคคล ผู้ถึงซึ่งกระแสแห่งธรรมแล้ว หรือว่าผู้ประเสริฐมีปัญญาเครื่องชำแรกกิเลส และคำสุดท้ายนี้น่าสนใจมาก เรียกว่าเป็นผู้ยืนอยู่จดประตูแห่งอมตะ นะ ยืนอยู่ข้างหน้าประตูอมตะแล้วแหม่ยังเข้าไม่ได้ เหลือบิดลูกบิดอีกนิดเดียวนะอืม อันนี้ต้องไปลุ้นกันเองนะ อีกเจ็ดชาติหรือสองสองชาติหรือหนึ่งชาตินะ อืม ลองดูการเกิด การเกิดหน้าเจ็ดสิบเอ็ดพระศาสดาก็อธิบายการเกิด ไว้ของทุกภพภูมิเหมือนกัน การเกิดการกำเนิดการก้าวลง นะละก้าวลงสู่ครรภ์ การบังเกิด การบังเกิดโดยยิ่งความปรากฏของขันธ์ทั้งหลาย การที่สัตว์ได้ซึ่งอายตนะทั้งหลาย ในการที่สัตว์ได้ซึ่งอายตนะทั้งหลายเนี่ยจะมีเช่น พวกพรหมที่ได้เนวสัญญานาสัญญายตนะกับสัญญาเวทิตนิโรธซึ่งผู้เจ้าจะเรียกอายตนะอีกสอง นะ ในสัตว์นิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่าชาติ อย่างโอปปาติกะ วันนั้นมีคนถามอาตมาพอดีว่า เฮ้ตกลงแล้วมันเปรตหรือมัน เป็นอนาคามีกันแน่โอปปาติกะ เพราะเห็นพระเจ้าบอกทั้งสองอันเลยก็เลย ชัก เอส ที ซี ขึ้นมากดสแกนแฟบไปอ่า ออกมาสิบกว่าพระสูตร ไปเจอคำตอบในพระสูตรที่หกก็เปิดดูทีละพระสูตรพระสูตรพระสูตรที่หกบอกว่า <coughs> พระองค์แบ่งการเกิดมาเป็น สี่อย่างนะ เกิดในครรภ์เกิดในไข่ เกิดในของเปลือกตมเนี่ยของโสโครกนะเช่นพวกหมูหนอนนะ เวลาสุนัขเน่าเนี่ยโยนทิ้งกันเยอะแป๊บเดียวเดี๋ยวหนอนมาละ นี่ แล้วก็อย่างที่สี่ การเกิดแบบโอปปาติกะ <coughs> เป็นยังไงพระเจ้าบอกด้วย ได้แก่สัตว์ประเภทใดบ้าง คือโอปปาติกะคือพวกที่ผุดขึ้นมาเป็นตัวเลย ไม่ต้องมีพ่อแม่นะ การเกิดแบบนี้ ได้กับเทวดาบางพวก มนุษย์บางพวก นะ เปรตวิสัยบางพวกสัตว์นรกบางพวก แทบทุกภพมีหมดเลยระบบการเกิดอย่างนี้นะ โยมก็บอก ข้างๆเราพวกผุดมาเกิดพวกนี้ <laughs> มนุษย์บางพวกนะ คิดว่าคงไม่ใช่มนุษย์ในชมพูทวีปนะ พระพุทธเจ้าจะแบ่งมนุษย์เป็น หลายกลุ่มเหมือนกัน มนุษย์ในอุตรกุลุทวีปมนุษย์ในชมพูทวีปนะ โอ้มีแสดงว่ามีมนุษย์หลายกลุ่ม มนุษย์บางกลุ่มมีอายุ รวดเดียวเช่นว่าร้อยปีก็ร้อยปีถึงจะตายไม่ตายในระหว่าง ดีไหม อืม ทำยังไงก็ไม่ตายวะเนี่ย <laughs> รอร้อยปีถึงจะตาย นะ อืม นะอันนี้เป็นเรื่องของระบบการเกิด นั้นผู้เจ้าของเราเป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่อง และบัญญัติออกมาอย่างละเอียดละออ สอดรับกันทั้งหมด พระตถาคต <coughs> อธิบายอย่างนี้ ในกรณีของชาติ ในกรณีของภพ พูดซ้ำเหมือนเดิมเลยโยม เปลี่ยนจากชรามรณะเป็นชาติ นะเป็นภพ เป็นอุปทานเป็นตัณหาเป็นเวทนาเป็น ผัสสะไล่สายปฏิจจ์ขึ้นไปเรื่อยๆ <coughs> คิดดูสิผู้เจ้าต้องพูดซ้ำกัน เพราะมันคือสัจจะความจริงว่า โยมเห็นสายใดสายหนึ่งก็ได้โดยนัยยะอริยสัจสี่โยมหลุดพ้นได้ เมื่อจะบอกความจริง ในความจริงที่มันเป็นอย่างนี้ผู้เจ้าก็ต้องพูดซ้ำแล้วก็เปลี่ยนตัวเดียวเปลี่ยนนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแค่นั้น นั้นเวลาอ่านคำพุทธเจ้าเวลาท่านพูดซ้ำอย่าเพิ่งไปเบื่อนะ มันมีนัยยะสำคัญของมันอยู่ในนั้นนะ ไม่มีวิธีอธิบายแบบอื่นนอกจากต้องพูดซ้ำเพื่อให้ได้ความเข้าใจที่ถูกต้องจริงๆไม่มีรูรั่วช่องโหว่ข้อผิดพลาด นะ นี่เป็นอย่างนี้คำพระศาสดา พระเจ้าขยันมากนะพูดก๊อปปี้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยเปลี่ยนหน่อยหนึ่งแค่นั้นเอง แล้วโยมที่ดูพูดซ้ำสองต้องไม่พลาดนะ เหมือนเดิมทุกตัวอักษร นะ วันนั้นอัดรายการอยู่รายการหนึ่ง อัดกับพิธีกรพิธีกรว่าอุ๊ยพูดผิดเดี๋ยวขอพูดใหม่ อาตมาคุยกับเขาอยู่สองคนไปเกือบห้านาทีแล้วให้พูดใหม่กูจะพูดเหมือนเดิมไปเนี่ยนะ มันจะให้พูดเหมือนเดิมพูดยากนะอ่าต้องพูดเหมือนเดิมเมื่อเทคที่แล้วอ่ะโอ้โหมันจะไปพูดได้ไงนะเนี่ยโยมลองดูเถอะพูดไม่เหมือนหรอกแต่พระเจ้าพูดกี่ทวนกี่สิบรอบนี่สิบเอ็ดสายอาการเหมือนเดิมกริบทุกตัวอักษรเลยโอ้โหสุดยอดมากนะ นี่ ความเลิศของพระเจ้านะ <coughs> ทีนี้มาดูญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ด หน้าเจ็ดสิบเก้า ญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ดแหมตัวเลขซะเยอะ นึกว่าจะมีรายละเอียดเยอะกระจิ๋วเดียว นะ กระจิ๋วเดียวคืออะไร เมื่อกี้เห็นโดยนัยยะอริยสัจสี่นะ เห็นทั้งสี่แง่มุมนะแต่ไอ้เจ็ดสิบเจ็ดนี่เห็นแค่สองแง่มุมเอง <coughs> คือเห็นแค่เกิดกับดับ นะ เห็นแค่เกิดกับดับแค่นั้นเองสมุทัยกับนิโรธนะ แต่นำเอาความเห็นนี้นะไปใช้ในอดีต นะไปใช้ในอนาคต อดีตก็เห็นเกิดดับอนาคตก็เกิดดับ สอง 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 หกแล้วนะ อันที่เจ็ดคืออะไร อันที่เจ็ดก็คือ เห็นว่าความรู้ในปฏิจจสมุปบาททั้งหมดเนี่ย <coughs> ก็มีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา รู้มาทั้งหมดโยนทิ้งหมดเลยนี่นะเสื่อมหมดทุกอย่างก็จบไป เห็นเจ็ดแง่มุมนี้ ในทั้งสิบเอ็ดสายอาการเรียกญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ด นะ นั้นอาตมาถึงบอกอันดับแรกโยมต้องท่องสายปฏิจจะให้ได้ซะก่อน แล้วมันจะแตกลูกธรรมะออกไปได้อีกหลายเรื่องนะเพราะฉะนั้นถ้าจำสายปฏิจจะ ในสิบเอ็ดสายอาการไม่ได้เนี่ยมันจะ โยงลำบากเหมือนกัน เพราะนั้น การทรงจำเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่จริงๆทุกคนมีการทรงจำหมดอะ ถ้ายังพูดได้นะ เพราะพระเจ้าบอกว่า ผลของสัญญาคือคำพูดที่พูดออกมา แสดงว่าถ้าใครยังพูดได้คนนั้นมีการทรงจำ และพระศาสดาบอกว่า พระองค์สอน ได้กับผู้ที่ยังมีสัญญาและใจ มีใจและมีการทรงจำถ้าโยมจำอะไรไม่ได้เลยสักคำเดียวเนี่ยโยมสอนไม่ได้ต้องไปเกิดใหม่ละ <laughs> ชาตินี้หมดสิทธิ์นะ อืม นั้นดูเงื่อนไขเงื่อนไขที่พระเจ้าวางไว้ นะ <coughs> และจะมาบอกว่าโยมไม่มีสัญญาความจำนะถ้าโยมยังพูดกับอาตมารู้เรื่องก็ใช้ได้นะจำได้แน่นะ อืม <coughs> นี่ญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ด เห็นนะ อ่าเพราะนั้นเวลาเราอ่านคำพระศาสดาจับประเด็นให้ได้โยม มันมีประเด็นอยู่ไม่เท่าไหร่หรอกนะ นั้นญาณวัตถุสี่สิบสี่โยมจับประเด็นอ๋อเห็นสี่แง่มุมอ๋อของสิบเอ็ดสายการสี่คูณสิบเอ็ด สี่สิบสี่นะ เจ็ดสิบเจ็ดคืออะไรอ๋อเห็นเจ็ดแง่มุมเจ็ดแง่มุมมีอะไรอะโถเอ้ยเกิดกระดับ ใช่ไหมอืมเกิดดับอ๋อเอาไปใช้กับอดีตปัจจุบันอนาคตอย่างละสอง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 สามหกอีกหนึ่งคืออะไรนะไปดูอ๋อความรู้ในปฏิจจะก็มีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดาจบละ เจ็ดแง่มุม นะคูณสิบเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ดนี่ญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ดนะ อืม <coughs> นี่พวกนี้ยากสุดๆแล้วนะเนี่ยญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ด สี่สิบสี่เนี่ย นะ หมูไหมหมูแล้ว <laughs> อืม อ่า โอ้อันนี้ยากกว่านี้ยากกว่านี่ ลองดูหน้าเก้าสิบห้า เอาแบบยากๆแปลกๆมาก่อนเนาะ อืม แบบง่ายๆนี่พวกเราอาจจะเคยได้ยินแล้วนะอย่างเช่นสังโยชน์สามเนี่ยก็พูดกันทั่วไปอยู่แล้ว อันนี้พระองค์บอกว่าหน้าเก้าสิบห้า ภิกษุทั้งหลายเมื่ออะไรมีอยู่หนอ เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งอะไร เพราะปักใจเข้าไปสู่อะไรทิฏฐิ ความเห็น จึงเกิดขึ้น นะ จนถึงกับว่า ลมก็ไม่พัด แม่น้ำก็ไม่ไหล สตรีมีครรภ์ก็ไม่คลอดพระจันทร์และพระอาทิตย์ก็ไม่ขึ้นไม่ตก แต่ละอย่างแต่ละอย่างเป็นของตั้งอยู่อย่างมั่นคงดุจการตั้งอยู่ของเสาระเนียดดังนี้ <coughs> อืม แล้วมันแปลว่าอะไร อาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องทิฏฐิหกสิบสองซึ่งยากมากโยม เป็นมิจฉาทิฏฐิแบบแต่แบบต่างๆหกสิบสองแบบ โยมจะสังเกตว่าไม่มี อาจารย์คนไหนพูดเรื่องนี้เลยเงียบหมดไม่รู้แปลไม่ถูกเหมือนกัน อ่า ยากมากนะยากที่จะไปเข้าใจความเห็นผิดแบบต่างๆแต่ สามารถสรุปปมมันได้ <coughs> ว่าปมความเห็นผิดทั้งหมดเนี่ย มันเกิดมาจากความเข้าไปยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้า ความเห็นผิดต่างๆแบบนี้จึงเกิดขึ้น หรือในยะที่สองพระองค์บอกว่าเพราะการไม่เข้าใจในกระบวนการของผัสสะหรือระบบของผัสสะผัสสายตนะทั้งหลายหกประการ ทิฏฐิทั้งหกสิบสองนี้จึงเกิดขึ้นมาได้ นี่จึงยกตัวอย่างของทิฏฐิขึ้นมาแบบหนึ่งที่พอจะ พูดฟังแล้วก็เหมือนเข้าใจแต่ไม่เข้าใจ นะอ่า พอได้เข้าของภาษาแล้วโยมจะได้ทราบว่าไอ้ที่ฟังแล้วเหมือนเข้าใจและไม่เข้าใจนี่มันเป็นยังไง นะอ่าเพราะนั้น ไม่นึกไม่ออกว่าอะไรลมไม่พัดน้ำไม่ไหล อาตมาพยายามไปนึกถึงถ้ำถึงอะไรลมไม่พัดน้ำไม่ไหลลมไม่พัดแล้วน้ำไม่ไหลคืออะไร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสตรีมีครรภ์ไม่คลอด <laughs> ไม่เข้าใจนะ <laughs> ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์พระจันทร์พระอาทิตย์ไม่ขึ้นไม่ตก อืม <coughs> ใครใครวิเคราะห์ได้แบบไหนนะบอกบอกกันบ้างนะ อืมนี่ นั้นพระเจ้าก็จะอธิบายตั้งแต่ว่า เมื่อรูปนั้นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปปักใจเข้าไปสู่รูปทิฏฐิอย่างนี้จึงเกิดขึ้นแล้วก็เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตรัสเหมือนกัน นะ <coughs> นี่ อันนี้ก็โสดาบันเหมือนกัน ความเห็นในลักษณะของความขาดศูนย์ นี่ก็เป็นหนึ่งในพวกทิฏฐิหกสิบสองเหมือนกัน ไม่มีทานอันบุคคลบริจาคแล้วไม่มียันอันบุคคลประกอบแล้วนะ โหตระนะการบูชา มารดาบิดาไม่มีโลกนี้โลกอื่นไม่มี อันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ เวลาโยมให้ทานเนี่ยมีผล การบูชาก็มีผล พระองค์จึงบอกพระองค์ไม่ได้ตำหนิการบูชาไปเสียแต่พืชถ้าโยมบูชาอะไรถึงแม้จะไม่ใช่พระรัตนตรัยก็ยังมีผล แต่มีผลอะไร แยกการบูชานั้นเป็นสองส่วน ถ้าการบูชาที่ทำให้แพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าล้มตายผู้เจ้าบอกจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ให้ผลเหมือนกันให้ผลอย่างนี้ แต่ถ้าการบูชานั้นไม่ได้ทำให้แพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าล้มตายจะเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ นะ เพราะนั้นจะมีพวก ปริพาชกบางคนเนี่ยที่ตายไปแล้วไปเกิดเป็นเทวดา แล้วก็มาฟังธรรมผู้เจ้าผู้เจ้าก็จะบอกภิกษุเนี่ยเทวดาคนนี้คือปริพาชกที่เพิ่งตายไปเมื่อคราวนั้นคราวนี้นะ พวกนี้ก็คือ ทำการบูชา นะในแบบที่ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ให้สัตว์ล้มตายนะ